สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลเป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เก่าเดิมๆนะคะ เก่าธรรมชาติเก่าบ้านๆ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 9 นิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝัก 9 นิ้วครึ่งนะคะ พกพาง่าย กลั่นแน่นนะคะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ด้ามงาฝักไม้นะคะ เฉพาะใบก็ 5 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 9 นิ้วครึ่ง เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะคะ ใครที่ชอบ หรือว่าเข้ามาดูแล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะคะ เก่าบ้านๆนะคะ ทักทายเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ